สิมาเว้าเรื่องสุดหลอนในป่าให้ฟังพร้อม ว่าเอื้อยลาวไปพบเจออีหยังอยู่กลางป่าผู้เดียว
เอาไว้พบพ้อกันคือเก่า
มื้อนี้มีนัด นัดกันว่าสิพากันเข้าป่า อ้ายทิดว่าสิพาไปเก็บหมากไม้ ของแซ่บตามฤดูกาล สิเป็นอีหยังนั้น หลายคนที่ติดตามข่อยอยู่ อาจจะรู้แล้ว ส่วนพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่กะสิยังบ่รู้ อย่าฟ้าวไปทางใดเด้อ ได้เข้ามาแล้วกะอยู่เป็นหมู่ข่อยซะก่อน แต่ก่อนสิเข้าป่าฝ่าดงกะต้องหาอุปกรณ์ก่อน ไปซอกหาถุงว่าสิเตรียมไปใส่หมากไม้อยู่เทิงภูกะบ่มี กะเลยได้กระสอบข้าวเก่า ว่าสิเอามาตัดเย็บแล้วกะเอ็ดเป็นถุงพายเอา เอ็ดไว้ให้อ้ายทิดพายไปใส่หมากไม้หมากตอก ได้หยังมากะพอได้มีแนวใส่ มื้อนี้เฒ่าแก่กะบ่อยู่พอดี พวกข่อยกะเลยว่าสิลักแล่นขึ้นไปเทิงภูจักคราว ฟ้าวไปหาแนวอยู่แนวกินมาตุนไว้ เว้าปานในป่ามีหมูหมากาไก่เนาะ แม่นางกะได้ มาซ่างว่าแท้บัดนี้ เว้าไปเว้ามาแม่นางกะได้เย็บกระเป๋าเสร็จแล้ว ข่อยสิพายไปให้อ้ายทิดเบิ่งก่อนเด้อ พออ้ายทิดได้กระเป๋างามแล้ว กะนำทางย่างออกหน้า ไต่บันไดขึ้นเทิงภู เส้นทางเก่าที่คุ้นเคย ถ้ามื้อใดที่บ่มีงาน อ้ายทิดกะสิพาพวกข่อยขึ้นมาเลาะเล่นเทิงภูแหน่ บางทีกะไปหาปูหาปลา ไปหากุ้งหาหอย เตรียมเสบียงมาไว้อยู่ไว้กินในหน้าหนาว มื้อนี้กะคือกัน ถ้าแม่นได้แนวอยู่แนวกินหลาย ข่อยกะสิแบ่งไว้ถ้ากินหน้าหนาวพร้อม ระยะทางที่ย่างไปกะไกลเติบ ข่อยกะย่างนำก้นบ่ทันเพิ่นย้อนว่าเมื่อยหลาย แต่ถ้าได้ขึ้นมาฮอดบ่อนนี้ ข่อยมักจะยืนชมวิว เหลียวมองเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาจนสุดสายตา รู้สึกผ่อนคลายแต่บ่หายเมื่อย พอหันมาทางนี้เอื้อยลาวกำลังก้มเก็บอีหยังอยู่ ป๊าด หมากเกาลัดตัวนี้ ข่อยว่าสิก้มเก็บเอา กะย้านย่างบ่ทันอ้ายทิด ไปไปเอื้อย ขากลับเฮาจั่งโง่มาเอา ป๊าด เป็นตาสะออนเนาะ อ้ายทิดลาวบ่เห็นหุงบ่ เป็นหยังคือบ่เก็บเอา อ้ายเอ้ย ถ่าข่อยแน่ จักแม่นสิฟ้าวย่างไปทางใด มานำกันกะบ่ถ่ากันบาดนี้ ระหว่างทางย่างไป ข่อยกะสาดสายตาส่องเบิ่งข้างทางนำ เผื่อมีเห็ดตั้งโพโวเพเวอยู่ เป็นตามีบ่ล่ะ ใบไม้คือแห้งแท้ ส่องเบิ่งข้างนั่นแล้วกะมาส่องเบิ่งข้างนี้ ว้าย อ้ายทิดถ่าข่อยแน่ เอื้อยลาวบอกว่า บ่ต้องย้านเพิ่นดอก เพิ่นนอนอยู่ซื่อๆ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องย้าน ว่าซั่น แต่ถ้าได้หันมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนากะไคแน่ เบิ่งดูพุ้นน่ะ มีแฮงตาหลาย ไปแม่นางย่างต่อ อ้ายทิดลาวไปฮอดต้นแมงคามแล้ว หมู่เจ้าจื่อได้บ่ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้ว ที่ข่อยกับเอื้อยมาพ้อแมงคาม มันพากันแล่นเล่นอยู่ต้นไม้นี่แล้ว ห้วย หลายอยู่เด้เนาะตอนนั้น ถ้าข่อยจำบ่ผิดกะหว่าง 20-30 โตนี่ละ เอื้อยลาวกะว่าสิเอาไปป่นกิน สุดท้ายกะบ่กล้าเอามันใส่ถุงไปนำ กะย้อนว่ามันมีเจ้าที่เฝ้าอยู่ มื้อนั้นพวกข่อยกะเลยบ่ได้กินป่นแมงคามซ้ำ ไปเอื้อยไป ย่างนำเพิ่นไป อยู่ไสละอ้ายทิดข่อยนะ คือเห็นย่างนำก้นกันขึ้นมาอยู่ ไปฮอดทางใดแล้วบาดนี้ อ้ายเอ้ย เจ้าไปลี้อยู่แจใดให้เจ้าออกมาเด้อ ฮู้บ่นี่ว่าข่อยเป็นห่วง เฮ็ดจั่งใดละบาดนี้ ไสล่ะ อยู่ทางใดล่ะ เอาอ้าย เจ้าลี้อยู่นี่ซั่นบ่ ข่อยฮ้องหาเจ้าคับป่า บ่แม่นเขาเจ้านอนอยู่นั่นตื่นละบ่ อย่าตื่นอย่าท้วงพวกข่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ผู้ข้ามาหาแนวอยู่แนวกินเพื่อไปประทังชีวิต อย่าตื่นอย่าท้วงพวกข่อยเด้อ จ่มปากจ่มคอไปละได้บาดนี้ ย่างมาใกล้สิฮอด 3 นาทีแล้ว อ้ายทิดยังบ่ได้อีหยังใส่กระเป๋างามเลย เอาจั่งซี้เด้อ ให้พวกข่อยได้พักเซาเมื่อยก่อน แล้วสิพามาย่างใหม่ สิมาเว้าเรื่องสุดหลอนในป่าให้ฟังพร้อม ว่าเอื้อยลาวไปพบเจออีหยังอยู่กลางป่าผู้เดียว เอาไว้คลิปหน้าสิมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้า